ถึงเวลาเรียนหนังสือแล้ว ไปสายแล้วรีบๆอาบน้ำแปรงฟันทำอะไรนู่นนี่ให้นั่น ให้เสร็จสับเร็วๆ ต้องรีบทำแล้ว ฮิอิพี่นิชาเดินดุ ลูกอย่าไปว่าพี่ อ๋อ ค่ะหนูก็ผิดด้วยเหรอ ใช่ อย่ามารอพี่ ค่ะ ไปหาแปมเพิร์สก่อนนะ อันนี้ มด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 อยู่ในแปมเพิร์สน้องเป็นอะไร มดอยู่ในแปมเพิร์ส กี่ตัวน้อง โอ้หนึ่งตัวค่ะแต่มันน่ากลัวมดแดงด้วยดีนะหนูยังไม่ทันใส่ ช่วยด้วยกองทัพมดบุกบ้านเรื่องใหญ่แล้ว ฮึมขนมไหว้พระจันทร์ รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ อร่อยไหม ลองชิมหน่อย อุ้ยหมดแล้วอ่ะ หวังว่าพี่นิชากับแม่คุณจะไม่รู้นะ อืม ทิก้ามันหายไปไหนหมดขนมอ่ะ ใช่ทิก้า <laughs> สนุกมากเลย ทิก้าชอบอะสิ ใช่ค่ะ กี่ทีก้าเล่นตั้งแต่กี่โมงนะ ทีก้าเล่นเกมนานไปแล้วเลิกเล่นได้แล้วน้อง ไปทำอย่างอื่นซะบ้างไปเดินเล่น ดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่หนูอยากเล่นเฮ้อ เจ้าได้เป็นทีก้าแล้ว อยากได้ของเล่นอะไร อยากไม่ต้องอยากจะได้เพราะได้อยู่แล้ว รับทราบค่ะท่านแม่มดใครมา ทีก้าเหรอ นี่เธอคือใครอ่ะ ก็ฉันคือทีก้าไง ฉันคือทีก้าไม่ใช่ฉันคือทีก้าตัวจริง ไม่ใช่ฉันน่ะทีก้าตัวจริง ฉันจำชื่อเธอไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรอ่ะ มาเร็วเรามาเล่นด้วยกันเถอะ โอเคโอเค เล่นลูกบอลกันนะระวังหัวด้วยนะถ้าหัวชนเดี๋ยวฉันโดนพ่อฉันดุแน่นอนเลย เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยฉันรับได้ ตาเธอแล้วนะระวังหัวบ้างนะ โอ้ย โอเคปึ๊บ โอ้ยบนหัวฉันเลย ว้าวตุ๊กตา ตัวนี้สวยมากอู้ชอบตัวนี้จังเลย เหมือนกัน ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ อือหือ ฮึม ฮึ มันต้องเป็นของฉัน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  มันเป็นไปไม่ได้มันน่ะห้ามเป็นของเธอมันต้องเป็นของฉัน อืมไม่ได้มันต้องเป็นของฉัน ฮึ อืม ตุ๊กตาหมาน่ารักอะมันควรจะเป็นฉันเพราะฉันน่ารักที่สุดในโลก ไม่เหมือนเธอหรอกเธอไม่ได้มันแน่ ฮะเธออะไม่ชมฉันเลยว่าฉันน่ารัก อืม